สวัสดีครับผมมอสช่องทางธรรมชาติครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องของโรงตากโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ จุดเริ่มต้นที่ผมทำนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะมาตากกล้วยนะครับ โรงตากโรงแรกของผมเนี่ยทำมาจาก ท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ผ้าใบนะครับ ผ้าใบใส ซึ่ง มันทนลมทนฝนไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็มีความชื้นจากพื้นดินขึ้นมากล้วยก็เลยไม่ค่อยแห้งนะครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ครับ กัน พวกแมลงกันฝนได้นะครับ พัฒนานะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ จนได้ โรงตากที่ผลิตจากโครงเหล็ก แล้วก็ แผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ที่รับแสงแดดและให้ความร้อนภายใน แล้วไม่คายความร้อนออกนะครับ เป็นโรงแรกนะครับ ขนาด สามคูณสี่ เมตรนะครับ ก็ได้น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ เข้ามาช่วยครับ ส่วนการตากกล้วยแล้วก็จะมีสีสันสวยงามเลยครับ โรงนี้จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการ ดูดพลังงานเข้ามาเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อควบคุมพัดลมนะครับ อันนี้โรงที่สองครับผม เป็นโรงตากที่มีขนาด สามคูณหก เมตรนะครับ ก็ใช้โครงเหล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแผ่นโพลีคาร์บอเนตนะครับ เป็น body ภายนอกนะครับ และ พิเศษกว่าโรงเก่ายังไงก็คือขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยก็จะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน คือความชื้นจากพื้นดินขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ เทพื้นเพิ่มนะครับ ป้องกันความชื้นจากพื้นดินขึ้นมากล้วยจะได้ไม่ขึ้นราครับ แล้วก็มีการติดตั้ง ระบบ ไอ โอ ที เข้ามาช่วยนะครับ อันนี้คือกล้วยภายในโรงตากที่ตากนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับ โรงตากพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เรียกกันว่าโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ ไม่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ควบคุมฮีตเตอร์ให้ความร้อนนะครับ คือใช้พลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการใช้ความร้อนจากธรรมชาติโดยตรงนะครับ โดยที่ นำความร้อนเข้ามา ใช้ในตัวของโรงเรือนนะครับ ในโรงตากนั่นเองนะครับ แล้วก็ตากพวก ผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นพืชเนื้อสัตว์หรือสมุนไพรนะครับ หรือจะเป็นวัสดุที่ต้องการให้ มีความแห้งนะครับ ก็สามารถเข้ามาตากในโรงเรือนนี้ได้นะครับผม สังเกตได้ว่านะครับ หลังโรงตากทำไมต้องมีพัดลมนะครับ คือพัดลมทำงานเพื่อที่จะดูดความชื้นภายในนะครับ จากผลผลิตที่เราตากเนี่ย เวลาตากแล้วความชื้นมันจะคายขึ้นมาด้านบนนะครับ พัดลมก็จะทำหน้าที่ดูดความชื้นออกไปนะครับ โดยที่ด้านหน้าจะมีช่องเอ่อให้ลมผ่านนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้เรื่องราวของโรงตากโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผมมีอยู่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ